สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปหาเห็ดมานะคะ ไปป่าเห็ดมา แต่ว่าไม่ได้เห็ดนะคะ ป่าแห้งแล้งมาก เราก็จะกลับไปสวนสตรอเบอรี่นะคะ เราจะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่แบบคลานเก็บนะคะทุกคน ตามเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ที่เราเก็บมาฝากทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สวนสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ไปเก็บเห็ดวันนี้ไม่ได้เห็ดค่ะ อันนี้คือบายพาสนะคะ หรือว่ามอเตอร์เวย์แถวบ้านเรานี่เองค่ะ เก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางของที่นี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วค่ะ
วันนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ไปเก็บเห็ดแล้วไม่ได้นะคะ ก็เลยมาสวนสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่สวนนี้นะคะ มันต้องก้มเก็บนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ ดูนะคะทุกคน สตรอเบอรี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยาย
ต้นเก่าเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ มานะคะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆค่ะ
อันนี้คือป่าสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราเก็บวันนี้ค่ะทุกคนเขาก็จะปลูกเป็นแถวแบบนี้นะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่เยอะมาก มีแต่ลูกใหญ่ๆด้วยนะคะ อันนี้คือที่ที่สตรอเบอรี่ที่เราเก็บได้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน สตรอเบอรี่ เยอะแยะมาก มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ดก
อันนี้คือป้ายที่บอกว่าให้ให้เราเก็บเอาเองนะคะทุกคน
นี่คือบรรยากาศในฟาร์มทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ